พระราชนิพนธ์ร้อยกรองเป็นผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ของพระองค์ ถึงแม้จะทรงศึกษาในประเทศอังกฤษเป็นเวลาหลายปี แต่พระราชนิพนธ์ร้อยกรองหลายเรื่อง เช่นลิลิตพายัพ ลิลิตนารายณ์สิบปาง หรือพระนนท์คำหลวง เป็นผลงานที่แสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในภาษาไทยเสมอมา จากพระราชดำริในการส่งเสริมให้มีการสร้างผลงานด้านวรรณกรรมมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงตราพระราชกฤษฎีกา ตั้งวรรณคดีสโมสรขึ้น เพื่อส่งเสริมการแต่งหนังสือให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย นับเป็นการสร้างมาตรฐานการประพันธ์ในวงการวรรณกรรมของไทยให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นวรรณคดีสโมสรเนี่ยจึงมีบทบาทมากในการที่ทำให้เกิด สิ่งที่เป็นมาตรฐานของหนังสือ ซึ่งในพระราชกฤษฎีกาของพระองค์เนี่ยท่านก็ทรงมีพระราชประสงค์ที่ อยากจะให้หนังสือเนี่ยที่จะได้รับรางวัลนะคือมีเกณฑ์ว่า จะต้องเป็นหนังสือที่หนึ่งดี แล้วก็สองแต่งดี เมื่อหมดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วรรณคดีสโมสรก็ ลดบทบาทลงหรือว่า ถูกลืมเลือนไป จนกระทั่งมาปัจจุบันแม้ว่าไม่มีวรรณคดีสโมสรแต่ผู้ที่อยู่ในวงวรรณกรรมก็คงอยากจะเห็นว่างานวรรณกรรมของกวีหรือนักเขียนหรือนักประพันธ์ท่านใด ที่มีคุณค่าทั้งในเชิงเนื้อหาและภาษา ด้วยเหตุนี้ก็จะจึงมีการประกวดหนังสือแห่งชาติ นะคะมีการให้รางวัลซีไรส์ หรือให้รางวัลอาเซียน สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าเป็นในยุคปัจจุบัน นะคะแล้วก็การที่มีให้รางวัลอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจ แก่ผู้คนผู้รักงานด้านนี้ที่จะสร้างสรรค์หรือพัฒนาฝีมือของตัวเองเนี่ยให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป
เมื่อทรงสถาปนากองเสือป่าขึ้น พระองค์ทรงมีพระราชนิพนธ์หลายเรื่องเช่น เทศนาเสือป่า ปลุกใจเสือป่าเป็นต้น เพื่อใช้เป็นหลักการอบรมจิตใจเสือป่าทั้งมวลให้รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ รวมทั้งสอนให้รู้จักหน้าที่พลเมือง ในด้านการปกครองพระองค์ทรงเห็นความสำคัญของข้าราชการในการปกครองประชาชน จึงทรงมีพระราชนิพนธ์หลักราชการและพิมพ์พระราชทานแก่ข้าราชการทุกคนโดยมีพระราชประสงค์ที่จะอบรมสั่งสอนข้าราชการให้นำความรู้มาใช้ในการทำงานเพื่อประชาชนอย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นหลักสำคัญในการสร้างความเจริญให้แก่บ้านเมือง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวถือได้ว่าเป็นยุคทองของกิจการหนังสือพิมพ์ซึ่งมีการตีพิมพ์ออกมามากมายหลายฉบับโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นในทวีปยุโรป ในขณะนั้นพระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะนำ Siam เข้าสู้ศึกร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อรักษาความยุติธรรมและนำสันติภาพกลับคืนสู่โลก เครื่องมือที่ทรงใช้ในการโน้มน้าวให้ประชาชนมีความเห็นไปในแนวทางเดียวกับพระองค์คือ การมีพระราชนิพนธ์แปลและบทความลงในหนังสือพิมพ์หลายฉบับ การรักษาสนธิสัญญาระหว่างประเทศและความโหดร้ายของประเทศคู่สงคราม จนสามารถส่งทหารอาสาเข้าร่วมสมรภูมิในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้สำเร็จ ทรงมีพระราชนิพนธ์การสงครามป้อมค่ายประชิด เล่าเรื่องราวด้านการทหารเหตุการณ์ในสงครามยุทธศาสตร์และยุทธวิธีทางการทหารพระราชนิพนธ์เรื่องนี้นอกจากจะแสดงถึงพระอัจฉริยภาพด้านการทหารของพระองค์แล้ว ยังให้ความรู้ว่าสงครามในทวีปยุโรปนั้นเขาทำกันอย่างไร ทั้งยังได้เป็นตำราวิชาทหารของโรงเรียนเสนาธิการทหารบกในขณะนั้นด้วย
ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างเมืองจำลองดุสิตธานีอันเนื่องมาจากความสนพระราชหฤทัยในการปกครองระบอบประชาธิปไตยพระองค์จึงทรงออกหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ชื่อว่าดุสิตสมิทขึ้นส่วนใหญ่ลงบทพระราชนิพนธ์ของพระองค์และบทความของข้าราชบริพาร ไม่เพียงแต่ทรงตั้งหนังสือพิมพ์ของพระองค์เองเท่านั้นพระองค์ยังทรงส่งเสริมให้เกิดเสรีภาพหนังสือพิมพ์ขึ้นหนังสือพิมพ์ชื่อดังหลายฉบับที่ตีพิมพ์ในเวลานั้นได้แก่จินโนสยามวารศัพท์หนังสือพิมพ์บางกอกการเมืองหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยหนังสือพิมพ์กรุงเทพเดลิเมล์เป็นต้นซึ่งหนังสือพิมพ์เหล่านี้เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ประชาชนได้เข้าถึงข่าวสารและความรู้ในบทความต่างๆมากขึ้น
แต่พอมาในสมัยรัชกาลที่ 6 นี่ก็ เริ่มมองว่าจะต้องพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ นะของภาคเอกชนถึงได้มีการออกหนังสือพิมพ์ขึ้นมา แล้วก็มุ่งเน้นที่จะ เรียกว่ามองว่ารัฐควรจะส่งเสริมเอกชนนะ เพราะฉะนั้นก็เลย พยายามจะเสนอความคิดต่างๆที่ผมคิดว่าดีมากนะออกมา ซึ่งก็ทำให้มองเห็นว่าเอกชนก็เริ่มมองเห็นความสำคัญอย่างชัดเจนหนังสือพิมพ์แต่ในขณะเดียวกันรัชกาลที่ 6 ก็ยอมรับตรงนี้ว่าเอกชนเขาต้องมีอำนาจของการสื่อสาร เขาต้องมีเสรีภาพของการสื่อสาร พระบังเอิญโชคดีที่พระองค์ท่านก็ทรงได้จะเรียกว่าอยู่ในบรรยากาศของเสรีภาพมานานใช่ไหมที่ผมบอกว่าในประเทศอังกฤษในช่วงนั้นนะฮะ ก็นับว่าถ้าพูดไปแล้วผมคิดว่าสมัยรัชกาลที่ 6 นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรา มองเห็นคุณค่าของการสื่อสารโดยเฉพาะของหนังสือพิมพ์ แล้วก็พัฒนากันมาเรื่อยนะฮะ
เห็นได้ว่ากิจการหนังสือพิมพ์ในรัชสมัยของพระองค์ได้รับการส่งเสริมอย่างเต็มกำลัง แม้บางครั้งพระองค์ทรงถูกตอบโต้ผ่านบทความหน้าหนังสือพิมพ์อย่างรุนแรง แต่ทรงมีพระราชหฤทัยกว้างพอที่จะทรงรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และทรงใช้หนังสือพิมพ์เป็นช่องทางชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆ ดังเช่นเมื่อพระองค์มีพระราชนิพนธ์โคลนติดล้อ ใช้พระนามแฝงอัศวพาหุจำนวน 12 ตอน ตีพิมพ์ลงเป็นตอนๆในหนังสือพิมพ์สยามออบเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งมีเนื้อหาเตือนสติคนไทย ให้เห็นถึงปัญหาที่สะสมอยู่ในสังคมไทย อันเป็นเครื่องฉุดรั้งการพัฒนาประเทศ เปรียบเสมือนดังโคลนที่พอกพูนติดล้อรถ จนเป็นอุปสรรคต่อการขับเคลื่อนไปข้างหน้า หลังตีพิมพ์บทความพระราชนิพนธ์โคลนติดล้อไปไม่นาน ก็ได้มีบทความเรื่องล้อติดโคลนของนายพลเรือตรีพระยาวินัยสุนทร วิมพลกุล ที่ใช้นามปากกาว่าโคนันทวิสาร โต้แย้งและล้อเลียนบทความโคลนติดล้ออย่างรุนแรง แทนที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงกริ้วในพลเรือตรีพระยาวินัยสุนทร จนถึงขั้นต้องโทษอย่างรุนแรง แต่การกลับเป็นเช่นนั้นไม่ พระองค์ทรงมีพระราชนิพนธ์บทความชี้แจงลงหนังสือพิมพ์ ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้า พร้อมทั้งมีพระราชกระแสว่า นี่แสดงว่าข้าไม่ได้ผูกโกรธเจ้าหรือพยาบาทในการที่เจ้าเขียนหนังสือพิมพ์เล่นงานข้า แต่ข้าถือว่าเจ้าได้ช่วยข้าแสดงความคิดเห็นในการปกครองบ้านเมืองเพื่อให้ดำเนินไปด้วยดี ข้าขอบใจ
วรรณกรรมพระราชนิพนธ์แทบทุกเรื่องของพระองค์ นอกจากจะเปี่ยมล้นไปด้วยคุณค่าทางวรรณศิลป์แล้ว ยังแฝงไปด้วยคติ เนื้อหาสอนใจประชาชน ให้เห็นความสำคัญถึงความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ อันเป็นกุศโลบายสำคัญ ในการถ่ายทอดแนวพระราชดำริเรื่องความรักชาติ สามัคคี เป็นหนึ่งเดียวกัน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงสร้างสรรค์ขึ้น สามารถจำแนกได้เป็น บทพระราชนิพนธ์โขนละคร 187 เรื่อง พระราชดำรัสพระบรมราชานุสาสนี 229 เรื่อง นิทานและเรื่องชวนหัว 159 เรื่อง บทความที่พระราชทานลงหนังสือพิมพ์ 316 เรื่อง บทพระราชนิพนธ์ร้อยกรอง 151 เรื่อง และสารคดี 194 เรื่อง รวมผลงานวรรณกรรมพระราชนิพนธ์ได้ถึง 1,200 กว่าเรื่อง นี่คือพระอัจฉริยภาพด้านวรรณกรรมของพระองค์ที่โดดเด่นเป็นที่น่าอัศจรรย์ ควบคู่กับพระราชกรณียกิจอันมากมายที่พระองค์ได้ทรงใช้เวลาตลอดรัชสมัย ให้บังเกิดประโยชน์แก่ชาติและประชาชนอย่างถึงที่สุด สมดังที่โลกได้ยกย่องให้เป็น สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า จอมปราชญ์แห่ง Siam
ความงดงามทางด้านวรรณศิลป์ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสร้างสรรค์ไว้ นับว่าเป็นผลงานชิ้นเยี่ยม เปี่ยมไปด้วยคุณค่า และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่คนไทยควรรักษาไว้สืบไปครับ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงริเริ่มการเขียนหนังสือไทยวิธีใหม่เพื่อให้สามารถเรียนเขียนและอ่านได้สะดวก โดยทรงมีพระราชดำริว่าวิธีการเขียนภาษาไทยแบบเก่านั้นมีความยาก เนื่องจากภาษาไทยมีทั้งสระที่วางอยู่ในที่ต่างๆกัน และการอ่านออกเสียงพยัญชนะนั้นสามารถออกเสียงได้หลายแบบ จึงทรงริเริ่มวิธีการเขียนหนังสือไทยแบบใหม่ ได้แก่การเว้นระยะระหว่างคำตามแบบตัวหนังสือตะวันตก การใช้เครื่องหมายวรรคตอน และการเขียนสระแบบใหม่ พระองค์ทรงปรับปรุงวิธีการเขียนสระ โดยมีทั้งตัวสระแบบเก่าที่นำมาจากสระของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สระจากอริยกะที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้ในหมู่พระสงฆ์ในธรรมยุตนิกาย รวมถึงสระขอมด้วย นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแนะนำให้เขียนสระไว้ในบรรทัดเดียวกันกับพยัญชนะ โดยตามหลังพยัญชนะ แต่เนื่องจากประชาชนทั่วไปคุ้นชินกับวิธีการเขียนแบบเดิมมากกว่า ทำให้ในที่สุดการเขียนหนังสือไทยตามแนวพระราชดำรินี้ต้องระงับไป อย่างไรก็ตามถือได้ว่าพระบรมราโชบายนี้สามารถแสดงให้เห็นถึงการเอาพระทัยใส่และพระปรีชาสามารถด้านวรรณศิลป์ของพระองค์ได้เป็นอย่างดี